สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำนะคะ อันนี้ก็คือถ่ายไว้หลายคลิปแล้วก็จะลืมแล้วนะคะ ว่าสิสวัสดีหรือว่าสวัสดีจะลืมแล้วนะคะ โอเค อันนี้เป็น EP 2ในการเที่ยวทริป เมืองแปะนะคะเซราะเมืองแปะ นี่ก็เป็นบ้านของเรานะคะ ก็ขับประมาณแล้วก็สิว่าบ่เป็นคนบุรีรัมย์อีกนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงตัวปราสาทตัวกลางแล้วนะคะ เป็นตัวหลังใหญ่ที่สุดเลย อันนี้ของมากก็สิเป็นจุดเด่นก็สิมีเป็นแม่น้ำโอ้เป็นสระน้ำสี่ทิศนะคะเอาไว้อาบน้ำชำระร่างกาย ตามพิธีกรรมทางศาสนานะคะ โอเค เราจะเข้าไปข้างในเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
นั่งลงอย่าเดิน อย่าเดินลง
หนูจะแนะนำว่าถ้ามาที่เนี่ยให้ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบจะดีกว่านะคะ ถ้าใส่เป็นเกือบแตะก็ได้แต่ว่ายกเว้นส้นสูง ห้ามเลย เพราะว่าดูจากพื้นแล้วนะคะไม่สามารถใส่ได้ โอ้โห บันไดแบบ เรารู้สึกว่าอันนั้นมันสั้นแล้วใช่ไหม บันไดตัวเนี้ยสั้นกว่าอีกบอกๆด้วย มันตัวนี้สั้นกว่าอีก คือแบบไม่รู้ว่าคนสมัยก่อนอะเท้าเท่าไหร่ แต่ว่าแบบเล็กมาก บันไดคือแบบเล็กมาก อันนี้เป็นปราสาทประธาน แต่ว่า เหลือแค่ซาก นะคะ ไม่ได้ทำการบูรณะขึ้นใหม่ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือทำการบูรณะขึ้นใหม่ประสานคันพอบูรณะขึ้นใหม่ก็อาจจะบ่มีเลยนะคะ เมื่อก่อนอาจจะเหลือแค่หลังคาก็ได้ นะคะ อันนี้ปราสาทโซนหน้าทิศเหนืออันนี้จะเป็นคล้ายๆกับปราสาทที่แบบ รอบรอบปราสาทใหญ่อีกรอบหนึ่ง
เอาสองสามอันสี่อัน เห็นบอลเห็นรวดก่อน
บัวยอดปราสาท บัวยอดปราสาท อ๋อเนี่ยอาจจะเป็น แบบยอดปราสาทแต่ก่อนแต่ว่าอาจจะแบบตกหักลงมานะคะ ก็เลยเอามาวางนะคะ อันนี้เป็นปราสาทต่อกันแต่สมมีอย่างแต่ว่า จุดเด่นของเขาก็คือจะมี เขาเรียกอะไรเหมือนหน้าต่างที่ทะลุกันได้ รอบปราสาทนะคะ มันจะเป็น เหมือนที่พนมรุ้งเลยนะคะ โอ้ขึ้นบ่ได้ ขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่ ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะไป ที่นั่นเลยนะคะ ออกไปข้างหลังนะคะ อันนี้สามารถยังทะลุได้ จำได้ว่าหนังเรื่องอะไรนะแม่ อะไรนะ
ภาษาพระเพ็ง
เออสาวสาวพระเพลงใช่ใช่เขามาแสดงที่นี่แหละ แต่ว่าถ้าสังเกตดูนะ ว่า อยู่เนี่ยมันสีสว่างสว่างกว่าอยู่ที่เขาพนมรุ้งเพราะว่าเขาพนมรุ้งเนี่ยเขาจะปิดหน้าตรงหน้าต่างยังไว้เยอะเลยน้ำทางงานอะสิก็คือเขาปิดเลยนะคะเขาบ่เปิดให้เพราะว่ามันเคยเปิดแล้วมีคนแบบปีนเข้าปีนออกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยปิดไว้ เนี่ยคือหน้าต่างโบราณ โบราณแบบโบราณเลยนะคะนี่ตั้งแต่แรกๆเลย เป็นหน้าต่างคือจังเฮี้ยนเขาเลยแหละค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเขาเอาหินเห็ดซื่อๆ ก็สามารถเดินได้แต่ว่าสุดได้แค่นั้นก็ไม่รู้ว่ามันเป็นทางเดินของอะไรนะคะ ของสนมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจเลยโอเคเราจะพามาดูสระน้ำทางนี้นะคะ จะบอกว่าสันจุดปุดแห้ง <laughs> แต่กล่องลงมาไหนเดี๋ยวนี้ <laughs> ได้บ่ ได้อยู่ ลงไปก่อนเลยค่ะ โอ้ย signature ก็คือบันไดสั้นมากนะคะ เมื่อก่อนอะดอกบัวเต็มเลยนะคะแต่ว่า หายไปแล้ว มีแค่แบบนิดเดียวเองดอกบัว มีปลาด้วย อุ้ยตัวอะไรอ่ะ อ๋อปลา แต่ว่าน้ำใส เขาบอกว่าตอนสมัยก่อนอะน้ำเขียวแบบนี้เลยนะคะน้ำเขียวแต่ว่ามันจะใส นะคะเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาเห็นไหม แล้วหนูจะมีอะไรให้ดูมันไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่า มันจะเป็นแบบที่เห็นแบบชัดมากเลย เนี่ยทุกคนสังเกตดูตรงเนี้ย ตรงหินตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นเหมือนรอยตูด <laughs> จะเป็นเหมือนรอยตูดคนนั่งแบบนั่งบ่อยจนแบบเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย ที่จริงมันมีทุกแผ่นหินเลยนะ เป็นเหมือนรอยตูด น้ำเขียวมากแต่เมื่อก่อนน่าจะสะอาดด้วยนี่มีหอยด้วย หน้าดอกบัวเมื่อก่อนอะดอกบัวเยอะมากแต่ตอนนี้ก็คือมันเหลือแค่นี้แล้ว นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปราสาทหลังสุดท้ายจะเป็นหลังที่ 1 2 3หลังที่3แล้วนะคะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ ต้องเดินแบบเอียงๆมันถึงจะขึ้นได้นะคะ นี่ ที่โล่งเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ คือส่วนประกอบบนหลังคาหายหมดแล้ว นะคะ แต่ว่าเขาพนมรุ้งยังเหลือเยอะมากๆ หลังคายังเหลือเยอะนะคะ แต่ว่าอันนี้คือหลังคาหายหมดแล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบโล่งแจ้ง ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3นะคะลุงแก่มากเลยแล้วก็ที่นี่คนจะน้อยกว่าที่เขาพนมรุ้งนะคะด้วยความที่แบบว่า เป็นเมืองที่เล็กกว่านะคะ แต่ว่าเขาพนมรุ้งก็คือเป็นเมืองที่สำคัญมากๆใน พิธีกรรมทางศาสนาของบุรีรัมย์นะคะ อันนี้จะเป็นห้องเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีอะไร นะคะ ก็ไม่ค่อยมี เขาเรียกอะไรรูปปั้นอะไรมากมายเหมือนที่เขาพนมรุ้งนะคะ ก็ประมาณนี้เด้อ เขาไปบึงกัน นะคะ ที่มาของคำว่าเมืองต่ำก็คือเขาจะมี นโยบายของเขาก็คือการทำให้แบบว่า ให้เมืองมันต่ำลงมา ให้ต่ำมาจากกำแพงเมืองนะคะ แล้วก็จะมีบันไดลงมา นี่เป็นที่มาของคำว่าเมืองต่ำนะคะ คือเขาจะทำให้ตัวปราสาทเนี่ย สูงแต่ว่ารอบๆนี่คือต่ำลง แล้วก็ไปสูงอีกฝั่งหนึ่งคล้ายๆกับว่าถ้าน้ำท่วมมาก็คือ ให้มันท่วมรอบปราสาท แต่ว่าไม่สามารถท่วมปราสาทได้นะคะ ก็เป็นเมืองต่ำ แต่ว่า อีกความหมายหนึ่งก็คือเมืองต่ำก็คือต่ำมาจากเขาพนมรุ้งนะคะ ต่ำกว่าเขาพนมรุ้งก็คือเขาพนมรุ้งเป็นที่สูงสุด แล้วก็ อันนี้มีความเชื่อกันว่าน่าจะเป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ ที่ค้นพบ ในพระเจ้าชัยวรมันที่ 4นะคะ ที่ 3เหรอ 3 ถึง 4 <laughs> ที่ไหน พูดได้เลยค่ะพูดได้เลย ชัยวรมันที่ 1เลยเหรอ หนูไปค้นหาที่ไหนเนี่ยชัยวรมันที่ 4ที่ 1เลยเหรอตากล้องไม่อยากพูดนะคะ วันนี้ตากล้องเสียงแหบ <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เลยรอบไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเขาพนมรุ้งนี่จะมีศิลาจารึกมี ศิวลึงมีอะไรที่แบบเป็นของ ที่แบบว่ายังอยู่โบราณอยู่อะไรเงี้ยค่ะโอ้ โอ้บันไดคือต้องลงอย่างนี้นะคะพี่กัดรองเท้าค่ะ คือแบบ นี้เลย <laughs> เวลาเดินลง เรียบร้อยมากแบบเมื่อก่อนเนี่ย <laughs> คนสมัยก่อนเนี่ยเขาเดินอย่างนี้ จริงๆหนูพูดจริงๆกำแพงแก้วและซุ้มประตู ใช่ เมื่อก่อนเขาอาจจะเปิดให้แบบทะลุกันหมดก็ได้ แต่ตอนนี้ก็คือเขาปิดกั้นไม่รู้ว่าเขาปิดทำไมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปตรงหน้าปราสาทเลยละกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ดูเพื่อความบันเทิง แล้วก็วันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเป็นเวลาบ่าย 3 แล้ว กว่าจะเดินทางไปถึงบ้านก็น่าจะ 6 โมงเย็นเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าใช้เวลาเดินทางจากนี่มาบ้านก็ 2 ชั่วโมงกว่านะคะ โอเคค่ะ อันนี้ทำเพื่อทุกคน เพื่อ FC ทุกคนนะคะ รักทุกคนนะคะ ชอบหนูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนู แล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ ทริปเที่ยวเซราะกาวเมืองแปะ EP 2 ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ អរគុណច្រើន ច្រើន จะรับทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย
ท้ายคลิปนี้ครับ ขอฝากการฝากงาน ลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ พบกับไลฟ์สดกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันที่ 30 ธันวาคม 31 ธันวาคม แล้วก็ 1 มกราคมครับพี่น้อง เสด็จข้ามปีกันเลยครับพี่น้องครับ ชม 3 วัน 3 คืน สอดแจ้งจ่างป่างพี่น้องครับ ในราคา 200 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ ซื้อบัตรจองตั๋วสนับสนุนกันเลยพี่น้องครับ ม่วนซื่นกันในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ เอาไปเข้าดาวน์นับถอยหลังในกลุ่มปิดนำกัน ถือว่าเสด็จส่งท้ายนะครับ ชมข้ามปี ฟ้อนม่วนๆนะครับ เปิดใส่บลูทูธอาจารย์สร้าง หรือเปิดใส่ลำโพงใหญ่ๆ เครื่องเสียงใหญ่ ฟ้อนใส่ปีใหม่พี่น้องครับ เบิ่งการแสดงของสาวน้อยแพงสดๆ เบิ่งลำเพลินออนไลน์ ม่วนซื่นกันได้เต็มที่เลยครับ ซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่ครับนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ไปที่เพจครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม เนี่ย ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ บัตร 200 บาท รับชมทั้ง 2 วัน 2 คืนครับ การันตีโดยหนุ่มโจนะครับ ก็ม่วนซื่นครับ หรือสิมีศิลปินรับเชิญ พี่น้องจังโปรดติดตามกันแล้วกัน แต่ว่าพี่น้องว่าสำคัญก็คือเบิ่งสาวน้อยกะสุดยอดแล้ว ม่วนซื่นแล้ว 3 วัน 3 คืนครับพี่น้องครับ บัตร 200 บาท ถ่ายทอดสดโดยบ่าวผู้ไทยนะครับ แล้วก็หนึ่งสารกรรมพี่น้องครับ ม่วนซื่นเต็มที่ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณครับ ทักไปที่หนุ่มโจ สาวน้อยแพงกะได้ เฟซนี่กะได้ครับพี่น้องครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ ฝากพี่น้องครับ 3 มื้อ 200 บาทเท่านั้นครับ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลินออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อ